สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ transform function แล้วก็ Laplace transform นะครับ โดยค่า transform function มีดังนี้ครับ แล้วก็จะแปลงค่าค่าของรูปวงจรไฟฟ้าครับ โดยใช้ เค ซี แอล ครับ เปลี่ยน rewrite rewrite สมการ แล้วก็ transform ออกมาในรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือ v v out เท่ากับ z ตามที่เราได้หาสูตรไว้ข้างบน เค ซี แอล นะครับ แซด แอล บวก แซด ซี แล้วก็ แซด วี เพื่อหา v v out ส่วน vi ครับนะครับเราก็จะมาแทนค่าลงไปในแอป MATLAB ครับ เพื่อหาเส้นกราฟ โดยเราก็จะหากราฟ Bode แล้วก็กราฟ step กราฟ impulse โดยอันแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะได้กราฟหน้าตาเป็นกราฟที่มีความถี่ลงมา แล้วก็มีความถี่ที่แล้วก็ตรงสิ้นสุดไป แล้วที่สองครับกราฟ step แล้วก็มีความถี่ที่ตรงมา แล้วก็มีความถี่ที่โค้งลงมา อันนี้ก็เหมือนกับกราฟ step เลยนะครับ โดย transform function ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ Laplace transform นะครับ ก็คือการเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วเพื่อกลับมาเป็นรูปแบบเดิมครับ ก็คือแปลง เอฟ ที ให้กลายเป็น เอฟ เอส โดยใช้ transform แล้วก็ใช้ inverse transform แปลง เอฟ เอส ให้กลับเป็น เอฟ เอ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันก็เอ่อมีสองวิธีก็คือใช้ linear differential equation transform แล้วก็แปลงเป็น Laplace transform equation ครับ แล้วก็แปลงเป็น Laplace solution เพื่อแปลงกลับไปหา time domain solution ครับ แต่ถ้าใช้วิธีผลครับก็จะง่ายกว่าครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ เราโดยเราจะมาดูกันครับ อันนี้คือเปรียบเทียบค่าในตารางครับ โดยค่า เอฟ เอส กับ เอฟ ที ก็จะมีค่านี้ครับ โดยค่า fut ก็จะค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน s ในสมการฟังก์ชันของ fs นะครับ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ แล้วยังมีอีกนิดนึงครับ โดยเราจะมาดูจบเท่านี้ก่อนครับถ้าจบเท่านี้ครับ เราก็จะแปลงสมการตัวนี้สมการ s โดยใช้รับโดยใช้ partial fraction ก่อนครับ แยกตัวประกอบ จากนั้นหาเพื่อหา partial fraction เสร็จแล้วครับ เราก็จะ transform Laplace transform ให้กลายไปอยู่ในรูปของสมการ ft นะครับ เราก็จะได้มาแล้ว หรือว่าเราจะมีโจทย์มาแล้วเราสามารถเข้าสมการเข้าแอป Mat โปรแกรม MATLAB ได้ครับ โดยก็ใช้เป็นสูตร inverse Laplace แทนครับ เข้ามา แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมาเลยครับนะครับนี่คือส่วนเสริมส่วนต่อมาครับของสมการ ft และสมการ fs ที่เท่ากันนะครับ โดยเราจะมาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหาเลยครับ มี โดยนะครับเราจะมีสมการ t มา ft มาให้ครับ เป็นสมการปกติหรืออะไรก็ได้เป็น ft หรือ s ก็ได้ครับ โดยเราก็จะแปลง transform ครับให้กลายเป็นสมการ fs ก่อน เราก็จะได้รูปร่างหน้าตานี้ครับ โดยเราจะใช้ของตัวแทนของตรงนี้ครับ ในช่องตารางตรงนี้ครับ แล้วจะดูเปรียบเทียบจากช่องตรงนี้ จากนั้นเราก็ transform เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ค่าออกมานะครับ อ่าไม่ใช่เราก็จะได้ค่าสุดท้ายออกมาครับ ก็คือ ys เท่ากับจำนวนนี้ครับ จากนั้นเราก็เอา ys มา transform กลับกลับเป็นสมการ st เราก็จะได้สมการนี้ด้วยการ transform ก็คือดูค่าของตรงนี้เพื่อเปรียบเทียบกับค่าของ ft ตามตารางครับ เปรียบเทียบค่าแล้วก็แปลงกลับได้เลยครับ โดยทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ลา transform function และ Laplace transform ครับ ขอบคุณครับ ทำไมมันเร็วยังไงก็ไม่รู้รอบต่อไปช้าแน่นอน First order อย่างเยอะเลยวันนี้ก็วิสี่นาทีเองสี่นาทีทำอะไรดี ไม่รู้ เอาแค่สี่นาทีนี้ก็ได้ มันมีเรื่องช่วงนี้ต้องตัดอีกไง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 อะไรนี่อืมไปแล้วไปไปเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าก็จะเป็นโปเกมอน ไม่ใช่โปเกมอน ที ซี จี แต่เป็นโปเกมอนยุดไม่รู้จะได้ลงบอกอืมช่วงนี้ซึมๆนิดหน่อย อากาศร้อนนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วย